คนจะรวยไม่ได้แค่นั่งคิดแล้วฝันให้วันๆผ่านไป แต่คิดวางแผนแล้วลงมือทำค่อยปรับเปลี่ยนเริ่มนับหนึ่ง ในที่สุดคุณก็จะไปถึงล้านแน่นอน มาดู ห้า วิธีคิดที่คนรวยแล้วเขาคิดกันไปดูเคล็ดลับกันดีกว่า หนึ่ง คนรวยเน้นสร้างรายได้ควบคู่ไปด้วยในขณะที่คนทั่วไปให้ความสำคัญการออมมากกว่า สอง สำหรับการเริ่มธุรกิจส่วนตัว คนรวยมองเห็นโอกาสแต่คนทั่วไปจะกังวล และยังไม่กล้าเผชิญกับความเสี่ยง คนรวยจะเริ่มธุรกิจเมื่อมองเห็นโอกาส ไม่ได้เริ่มเมื่อพร้อม สาม คนรวยจะมองการใช้เงินด้วยเหตุผล เงินนำมาซึ่งทางเลือกและโอกาสใหม่ๆ สี่ คนรวยจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มุ่งมั่นกับธุรกิจอย่างเดียว เพื่อให้สำเร็จตามเวลา ห้า คนรวยใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะ เขามักคิดว่าถ้าทำตัวรวยจะจน ถ้าทำตัวจนจะรวย ไม่ได้หมายถึงว่าขี้เหนียวแต่ใช้ชีวิตแบบรู้ว่าอะไรควรใช้อะไรควรเก็บ แต่คนทั่วไปบางคนก็ใช้ชีวิตเกินฐานะที่แท้จริงนี่คือ ห้า แนวคิดแบบคนรวยที่เราปรับใช้กับชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว เพื่อสร้างความมั่นคงให้ชีวิตกันได้นะคะคิดได้ก็ทำได้ อย่าคิดแล้วนั่งเฉยๆต้องลงมือทำ ไม่ต้องรอให้เหลือรอให้พร้อม ค่อยๆทำเริ่มจากเล็กๆแล้วค่อยขยายใหญ่ขึ้น เมื่อเห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นคุณ คุณจะมีกำลังใจและอยากไปต่อให้ตัวเลขมันมากขึ้น แล้วคุณจะเริ่มชินกับการต่อยอดให้เงินทำงาน คุณจะมองหาช่องทางใหม่ๆไปเรื่อย เริ่มตั้งแต่วันนี้บอกตัวเองว่าเราทำได้ ว่าเรา